สนับสนุนข่าวโดย ธกส.เป็นมากกว่าธนาคารเพื่อสร้างความยั่งยืนของภาคเกษตรไทย ในช่วงหลังหน้าฝนพืชผักที่อยู่ตามธรรมชาติเริ่มเจริญเติบโตงอกงามแทงยอดออกใบเป็นแพยาวตามผิวน้ำซึ่งส่งผลดีต่อชาวบ้านที่ยึดอาชีพแบบเรียบง่ายมีความสุขตามวิถีชีวิตของคนชนบทคือเก็บผักบุ้งและผักกระเฉดส่งขายกับพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำในจังหวัดมหาสารคามทำให้มีรายได้เสริมจุนเจือครอบครัวได้เป็นอย่างดี
ขึ้นเดี๋ยว
คุณสุวกิจราชมนตรีชาวบ้านกุดเป่งตำบลแก่งเลิงจานอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามกำลังนั่งเรือออกหาเก็บยอดอ่อนของผักบุ้งและผักกระเฉดตามอ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานซึ่งผักบุ้งและผักกระเฉดในช่วงนี้มียอดที่ทอดขาวและยาวน่ารับประทานเป็นอย่างมากก่อนนำไปมัดส่งขายกับพ่อค้าแม่ค้าขายส้มตำในหมู่บ้านโดยจะขายกำละ5
หา นอนอยู่บ้าน มันจะแต่งมันก็หาเอา น้อง
บาท6 กำ20 บาทวันหนึ่งจะสามารถส่งขายได้ไม่ต่ำกว่า60 กำเลยทีเดียวและถึงแม้ว่าจะเป็นรายได้ที่ไม่มากแต่สำหรับวิถีชีวิตที่ไม่ฟุ่มเฟือยก็สามารถมีรายได้จากการขายผักบุ้งและขายผักกระเฉดได้วันละ300
ตำหูดำดำ
บาทเลยทีเดียวนอกจากนี้ยังสามารถนำผักบุ้งและผักกระเฉดที่เก็บมานั้นมารับประทานไม่ต้องไปหาซื้อตามท้องตลาดได้อีกด้วยโดยในทุกๆเช้าคุณสุวกิจก็จะนั่งเรือออกไปหาเก็บผักบุ้งผักกระเฉดภายในหนองน้ำแห่งนี้จากนั้นในช่วงสายก็จะนำมาคัดแยกเอายอดผักบุ้งที่น่ารับประทานและล้างน้ำให้สะอาดก่อนนำไปขายซึ่งผักบุ้งที่เก็บมานั้นไม่มีสารพิษเหมือนกับผักบุ้งที่ปลูกทั่วไปเพราะผักบุ้งที่เก็บมานั้นจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติถือว่าไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเพียงแค่ลงแรงเก็บผักมาขายเพียงเท่านั้น
น่ะระวังมัน
อำเภอ
เบิด
เมือง
ใกล้ก็เอา
เออก็แม่นอยู่ล่ะสิได้ก็บ่เอาหรอก
เดี๋ยวกันเนาะเจ้าของกูมาที่นี่น้อง
เออก็ของเจ้าเอาเลยไปหา
ไม่เป็นเนาะ
คอยใช่หรอกไหม
มาบอกมี
เดี๋ยวบ่ได้เดี๋ยว
ไอ้บ่ทำมา วัน
เป็นหยัง
ที่มา เดี๋ยวนะครับ โอ้ยเหี่ยวมันละพัก กำ10 บาทไปกำเนี่ย5 บาท
ขาย
ทำไมมันปรุงดอกฝุ่นอยู่เป็นเดือนฝุ่น มันก็สอด ปิดแบก ยางสาวสาวปวดเอาปวดเอา มันไม่ร่างยากมันต้องมีใบเนาะ ไม่มัดเองขายเอง
ค่ะ อืม
หาเอง มันใช่เขาไตจับ น้ำแรงก็ใส่ด่าง
อืม
มายำตะตีมีสองมายำ เหี่ยวก็เหี่ยวหลดนี่กูสี สายเหี่ยว